เจ๊ตับฉ่ำโบ๊ะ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 อ้าว
สวัสดีค่ะทุกคนชาว YouTube นะคะ มีใครตามมาจากช่อง TikTok หรือเปล่า หลายคนนะคะอยากให้ทำ YouTube นะคะ วันนี้ดอนก็เลยพามาทำกับข้าวอาหารเย็นนะคะ ให้ที่บ้านกินก็คือแบบ เก็บบรรยากาศที่บ้านว่างั้นเถอะเพราะว่าปกตินะคะ จะถ่ายใน TikTok แค่แป๊บเดียวแต่วันนี้ก็จะพามาดูเบื้องหลังนะคะ ว่าดอนทำกับข้าวเป็นยังไงบ้าง เมนูแรกของเรานะคะก็คือไข่ตุ๋นทะเลค่ะ มาเริ่มเลยตอนแรกนะคะเราก็เอาไข่ตุ๋นนะคะ ใส่ลงไปก่อน จะกี่ฟองก็เรื่องของพวกมึงนะ ส่วนกูนะคะ ประมาณ 12 ฟองค่ะ แล้วก็ใส่แบบนี้เลย แล้วก็ตอกๆไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จ ไม่ต้องโฟกัสที่สายสิญจน์นะ เพราะว่าผ่านศึกมาเยอะจ้า มาค่ะถึงใบสุดท้ายแล้ว กูขั้นเทพเหมือนกันนะ skill การตอกไข่ อย่าทำให้ขายขี้หน้านะลูกแม่ขอบใจนะ กูบอกว่าอย่าทำให้ขายขี้หน้าไง อนามัยไม่ต้องเข้านะคะ คือกินเองที่บ้านค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ปรุงด้วยน้ำมันหอยชูรสรสดีน้ำปลานิดนึง แล้วก็ตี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 นะ แต่ว่ากูใส่น้ำตาลด้วยนะ ไม่รู้แบบขอให้ได้ใส่อะไรงี้ ตีน้องไปเรื่อยๆนะคะ จนน้องหน้าตาเหมือนน้ำเน่าแบบนี้เลยในคลิปวิดีโอนะ จากนั้นก็เอาน้องมากองนะคะ เพื่อความแบบเนียนละมุนเด้งดึงตึงตังนะคะ นี่ฉันกองหลายรอบมากนะ คือถ้าไม่เนียนนี่หน้าแตกแล้วหนึ่ง เมนูของกูคืออะไรนะวันเนี้ยไข่ตุ๋นทะเลใช่ปะเกือบลืมเกือบลืม วันนี้เราจะทำแบบแนวแบบคัพเค้กใส่ถ้วยแบบจิ๋วๆน่ารักตะมุตะมิ ก็มาดูกันค่ะว่าน้องจะเป็นไข่ตุ๋นไหมที่ต้องกรองเพราะว่าช้อนข้างนอกออกนะ คือแบบพวกเศษอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบว่าน้องไม่น่ารักน้องไม่เนียนนึกออกไหม จากนั้นก็ทำแบบนี้วนไปวนมานะ แล้วกูก็เอาแบบ ข้างหน้าที่ช้อนออกมาไปทิ้ง sorry ด้วยนะ กูไม่รู้จะเก็บไปทำอะไร ก็อย่าลืมลองไปทำตามนะคะ แล้วก็ทักมาบอกด้วยว่ากินแล้วขี้แตกไหม ดอนจับกล้องเองนะคะ อาจจะตัดต่อยังไม่ดีนะคะ เพราะว่าก็พยายามอยู่เด้อ ใช้กล้องสด iPhone ธรรมดาเลย เดี๋ยวก็จะมาดูบ้านๆวิธีการทำกับข้าวของครอบครัวดอนนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่นะคะ ก็ช้อนแล้วก็มาตักทิ้งนะคะ เราพยายามทำให้น้องเนี่ยฟองน้อยที่สุดนึกออกปะเพื่อผิวที่เรียบเนียนเพิ่งพูดไม่ขัดคำกูเติมน้ำใส่ไง คือมันต้องเป็นไข่ตุ๋นเข้าใจป่ะ แล้วฟองคืออะไรอะที่กูกองมาทั้งหมดคือ ขอบใจ นับ 1 2 3 ใหม่แล้วสู้ค่ะ จากนั้นก็ช้อนฟองออก นี่กูพุทโธในใจแล้วนะ คือแบบรีบเสร็จได้แล้ว เมื่อยมือ กว่าจะได้แดกลุงนี้ทอดไข่ดาวแดกก็จบ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทำอาหารให้พ่อแม่กินเราก็ต้องทำดีๆเนาะ อันนี้นึกว่าน้ำตาลเชื่อม หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยแก้ว เพราะว่าเราจะเอาไปนึ่งนะคะ อันนี้ก็ทำถ้วยใหญ่1ถ้วย ที่เหลือก็จะเป็นถ้วยเล็กๆ เราจะทำตามที่บอกเลยนะคะ ว่าใส่ทะเลเดือด ก็จะใส่ปลาหมึกกับกุ้งนะคะ แต่แหม มันก็ได้น้อยอะนะกูไม่อิ่มก็ขอเติมหมูทะเลไปแล้วกันมึงก็คิดสภาพว่าหมูว่ายน้ำนะอยากใส่อะไรก็ได้ตามใจกูกูเป็นคนทำไงเพราะว่าไม่งั้นทุกคนจะอดข้าวถ้าทำให้กูโมโหและก็กองน้องลงไปในถ้วยเค้กแบบนี้นะคะใส่3/5นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องฟูอีกไม่งั้นมันจะล้นถ้วยแล้วไม่น่าแดกตอนนี้นะคะเราก็ทำได้ 90% แล้วนะคะเหลืออีก 10% ก็คือนึ่งเนี่ยแหละวิธีการทำแบบเต็มฉบับนะคะปกติตัดลง TikTok คือแบบแป๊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 บเสร็จแต่ความจริงคือนานมาก2ชั่วโมงกว่าจะได้แดกแต่ละเมนูนะคะใครอยากดูเมนูอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะเดี๋ยวไว้ดอนจะพามาทำอีกค่ะหรือว่าใครอยากดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะแต่บอกเลยนะว่าช่องดอนเรียวๆทำแบบบ้านๆนะคะกูก็เอาน้องไปนึ่งนะคะประมาณ20นาทีค่ะแล้วก็มาทำเมนูต่อไปแต่ก็ขออวดปลาหมึกนิดนึงคือมัวแต่อวดไงคือยังไม่รู้เลยว่าจะทำเมนูอะไรแดกนะคะก็เดี๋ยวค่อยไปคิดเอาข้างหน้ากล้องละกัน โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะพาไปทำกับข้าวนะคะดอนก็เอาที่เหลือจากเมื่อกี้นะคะที่มาทำไข่ตุ๋นเนี่ยมารวมกันค่ะก็จะมีกุ้งหมู3ชั้นแล้วก็ปลาหมึกนะคะ หลังจากนั้นองค์แม่เชฟกระทะเหล็กก็ลงค่ะก็ฉีดน้ำมันพรมไปเลยเพราะว่าหาขวดน้ำมันธรรมดาไม่เจอจากนั้นกูเห็นว่ามีพริกกับกระเทียมใช่ไหมก็เอามาใส่ใส่ใส่แล้วก็ผัดผัดไปค่ะตอนนี้ในใจก็คือคิดอยู่ว่าทำเมนูอะไรดีวะคือแบบว่าพริกจะแห้งจนจะไหม้หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือกระทะไหม้แล้วยังคิดไม่ออกก็ใส่แม่งไปก่อนเลยนะคะแล้วค่อยมาคิดอีกทีนึง คือมันนานแล้วกูก็เลยตัดสินใจปรุงมั่วๆก่อนนะคะอะไรอยู่ใกล้มือสุดก็มาใส่ตอนนี้ก็ใส่เป็นน้ำมันหอยนะคะรสดีชูรสปกติเลยที่ชอบใส่น้ำตาลอะไรอย่างงี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่รีบคิดเนี่ยมันจะกลายเป็นผัดกะเพรากูก็เลยไปซอยหอมจ้ะแล้วก็มาใส่เราได้ยินแม่ตะโกนมาว่าลี่แม่อยากกินพริกหวานกูก็จัดให้เลยจัดให้3สีเลยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าใครอยากแดกตามก็ไปบอกป้าเห็นอีเจ๊ตับเนี่ยมันผัดไอ้พริก3สีนี้อยากแดกตามมึงก็คลิปให้เขาดูแล้วกันเพราะกูไม่รู้ว่าคือพริกอะไรแต่น่าจะพริกหวานแหละทีนี้ผัดผัดผัดกูก็เริ่มเครียดแล้วว่าเฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะมันคือผัดอะไรก่อนกูก็เลยรู้สึกว่าต้องใส่อะไรสักอย่างนะคะที่มันน่าจะเข้ากันก็คือ พริกเผาค่ะหรือน้ำพริกเผาพอหยิบมาปุ๊บชะแวบจ้ะหมดไม่เป็นไรสู้ต่อไปค่ะไปเติมน้ำแล้วก็เทใส่ให้มันแบบมีกลิ่นกรุบๆก็ได้เฮ้ยพอผัดเข้ากันแล้วมันรู้สึกหอมแล้วก็ ละมุนอะนึกออกเปล่าว่าแบบคือดีนะแล้วก็ปรุงเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อให้แบบกลมกล่อมนะคะจนทุกอย่างสุกหมดแล้วแล้วก็เข้ากันหมดแล้วดอนก็ยังคิดไม่ออกเลยว่ามันคือชื่อเมนูอะไรใครอยากตั้งชื่อให้ก็ตั้งได้นะแต่แบบว่า รสชาติคือแบบดีมากดีจริงๆดีแบบโคตรดีอะเพราะตอนแรกไม่กล้าเอาไปเสิร์ฟที่บ้านไงแต่ก็เลยแบบตักชิมไปแล้วคือแบบเฮ้ยดีมากเข้มข้นสุดก็หน้าตาน้องก็ประมาณนี้นะคะไม่มีชื่อเมนู ทีนี้ก็มาค่ะมาต่อที่ไข่ตุ๋นของเรา หายเหนื่อยเลยค่ะ เพราะว่าน้องหน้าเนียนอยู่นะยังกับรักษาสิวมา เออพูดถึงสิวนะคะ ดอนก็เป็นเจ้าของแบรนด์สกินแคร์นะคะ แต่ว่าชอบทำตัวบ้านๆมากเพราะคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราไม่เก่งนะ ใครอยากอุดหนุนก็ทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ นี่ก็เป็นกล้องสดจาก iPhone เลยนะคะ น้ำก็ยังไม่ได้อาบเลยก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ เพิ่งทำกับข้าวเสร็จเมื่อกี้ก็มาถ่ายให้ดูเลยนะคะ รอยสิวที่เคยแพ้ที่ปัดแก้มมาใกล้หายแล้วจ้า
เจ๊ตับฉ่ำโบ๊ะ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 อ้าว